พอดีมีลูกค้ามานวดเป็นลูกค้า walk in เข้ามานะคะ ก็จะได้มีการจอดรถฝั่งตรงข้ามของร้านชิดกำแพง ทะเบียนรถงองู ยอยักษ์ 5011 มาสด้าสีแดงเก๋งชลบุรีนะคะ ค่ะ
ลักษณะคนร้ายเป็นยังไงครับ
ลักษณะคนร้ายใส่แว่น เสื้อลายคลุมประมาณเกือบถึงเข่า กางเกงขาสั้น ใส่แมส
ครับ
เข้ามาแล้วก็เบื้องต้นแจ้งน้องว่านวด เท้า1 ชั่วโมง แล้วมีการเปลี่ยนหน้างานประมาณ5 นาทีเป็นนวดอโรมา1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นก็ขอเข้าห้องน้ำทางร้าน ไปประมาณ10 นาที เห็นในการผิดปกติว่าอาบน้ำนานเกินไปแล้วแหละว่าประมาณถึง15 นาที ทางร้านก็สงสัยอยู่ ก็เลยให้น้องดูนิดนึง ก็ พอดีน้องก็แจ้ง แจ้ง แจ้ง แจ้งทางร้านว่าเดี๋ยวลูกค้าขอไปเอากระเป๋าตังค์ที่รถ น้องก็ไปเฝ้าดูแล้วก็เผื่อลูกค้าชิ่งอะไรพวกนี้เห็นในข่าวเยอะเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ไปดูป้ายทะเบียนรถกับน้องหมออีก1 คนเป็น2 คน ก็ลูกค้าก็ขับเลยไปเลย ค่ะ
ความเสียหายในครั้งนี้เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ500 บาทค่ะ
แล้วอยากฝากถึงคนร้ายยังไงบ้างครับ
คะ
อยากฝากถึง
อย่าทำพฤติกรรมอย่างนี้อีกค่ะ เพราะว่าน้องหมอเขาเดือดร้อนอีกอย่างหนึ่งคือเคสเนี้ยน้องหมอเขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้ร้านนะคะ น้องหมอเหนื่อยแล้วก็ต้องจ่ายค่าชั่วโมงนวดให้ร้านโดยที่น้องไม่ได้ผิดอะไร อันเนี้ยรบกวนความเห็นใจกับลูกค้าด้วยค่ะ คืออย่าทำอย่างนี้เลยค่ะ